สวัสดีทุกๆ เอ๊ะ ทำไมมันมัวมัวสวัสดี <laughs> ทุกๆคนนะจ๊ะ เช้านี้เราพามา ตัดแต่งชะอม ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ <coughs> ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเห่าห้าวหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม อีอี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา เราโพสต์ของเราทุกวัน เราเหมือนแบบทำงานไง เราทำงานทำช่อง YouTube ก็เหมือนคนทำงานนี่แหละ ต้องการเงินนะคะ ที่ โพสต์คลิปลงทุกวันก็ต้องการเงินนี่แหละค่ะ เห็นยอดชะอมไหมจ๊ะ ยอดชะอมคือเรา เขามีการ ตัดแต่ง <laughs> พี่ต้อย แอบถ่ายพี่ต้อยโอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ต้อยแอบถ่ายพี่ต้อยเลยนี่กำลังถ่ายคลิปพอดีเลยไปไหนอ่ะ
ไปส่งไปตจวนิดนึง
อ๋อไปตจวเหรอคะ อ๋อ
หน้าหมู่บ้าน
ค่ะก็อ๋ออ๋อส่งหน้าหมู่บ้านนึกว่าขับไปส่งที่ตจว บ๊ายบายพี่ต้อยเพื่อนบ้าน <laughs> น่ารัก พี่ต้อยเป็นเพื่อนบ้านนู่นอยู่อยู่อยู่นู่นน่ะพี่ต้อยอ่ะเลยไปหน่อยเดียว น่ารักเห็นไหมเรามีเพื่อนบ้านที่น่ารัก รอบบ้านแหละ หลังบ้านรอบบ้าน ใครที่แบบ อยู่หมู่บ้านแล้วมีเพื่อนบ้านดีๆน่ารักนะชีวิตเนี่ย มันสุขสบายสบายใจจริงๆนะ แต่ถ้าใครแบบมีเพื่อนบ้านแล้วมีปัญหาเพื่อนบ้านนะเหมือนระเบิดเหมือนระเบิดเวลาเนาะ หึ่มๆกันทุกวันอย่างเงี้ย บ้านติดกันแล้วก็มีปัญหาแบบทะเลาะเบาะแว้งหึ่มๆกันทุกวันเงี้ย มันเหมือนระเบิดเวลาจริงๆ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เออเขาให้ตัดแต่งกิ่งชะอมเพื่อที่จะให้ แตกยอด อวบๆแล้วก็แตกยอดเยอะๆสามารถเก็บยอดได้ค่ะอันนี้อันนี้ของ ช่องเกษตรที่เขาทำเกี่ยวกับชะอมนะ เขาจะมีวิธีการตัดแต่งกิ่งชะอมเพื่อที่จะให้ เขา ติดยอดอ่อนแล้วก็เก็บขายได้ทุกวันแต่ที่เราปลูกกินเองเข้าใจปะเนี่ย เราปลูกกินเองโหยังไม่อยากตัดแต่งเลยเนี่ยเพราะว่ามันบัง เพราะว่าเราเพิ่งตัดแต่งกิ่งมะม่วงแล้วก็เอามาหมกไว้เนี่ย เนี่ยหมกไว้ทำปุ๋ยหมักแบบเนี้ย เอาไงดี ก็ต้องตัดไหนๆก็อัดคลิปแล้ว <laughs> การตัดแต่ง คือตัดยอดจริงๆเขาตัดใบแก่ๆออกให้หมดเลยนะ ไม่ให้เหลือเลยนะ แหม คือตัดใบออกให้หมดไม่ให้เหลือ เดี๋ยวเราจะตัด ตัดบางส่วนเท่านั้นเองเพราะว่า อัดคลิปแบบ ยังไม่ได้ ไม่อยากตัดต่อคลิป อันนี้กระถินกระถินก็ตัดไป ตัดให้แบบกุดๆไปเลยอ่ะ เห็นไหมถ้าใครอยากรู้ว่าตัดยังไงให้ไปดูที่ช่องเกษตร ที่เขาทำเกี่ยวกับชะอมนะ แต่อย่างที่บอกนะ เอ่อสภาพภูมิอากาศแต่ละที่ ไม่เหมือนกัน ใช่ไหม บางทีทำตามเขาก็ไม่ได้ตามเขาเหมือนการผสมดินอะ ทำตามเป๊ะๆเลยทำไมปลูกไม่งามเหมือนเขาอ่ะใช่ไหม ดิน เอ่อที่มา ที่มาของดิน แหล่งที่มาของดิน มายังไงมาแถวไหนมีสารปนเปื้อนไหม มีธาตุอาหาร มากมาย ขนาดไหน อันนี้ไม่รู้อ่ะแล้วทีนี้พอมาผสมดินปลูก ทำตามเป๊ะๆเลย มันไม่ได้ไม่งามเหมือนเขาอ่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีสูตรอะไรที่มันตายตัวนะ โดยเฉพาะ เรื่องดินปลูกอ่ะ อย่างแกลบดิบอ่ะใช่ไหม แกลบดิบแกลบดำ แหล่งที่มาของแกลบดิบ มีอะไรปนเปื้อนไหมอ่ะ แกลบดำปนเปื้อนไหมอ่ะ บางทีเอาแกลบดำมาเพาะเหมือนเขาไม่ขึ้นสักต้นก็มี เพราะฉะนั้นเราก็ เราปลูกกินเองไง แล้วก็ทำตามสไตล์เรานี่แหละกิ่งแบบนี้นะ นี่ ตัดแล้วก็ทิ่มดินเลยติด เนี่ยกิ่งอย่างเงี้ย ของเราอ่ะเอาไปทิ่มทิ่มไว้หลังบ้านเห็นป่ะติด โอ้โหไม่อยากตัดให้กลนๆเลยเพราะเขาจะเห็นนี่นี่ไง เนี่ยจะเห็นเริ่มเห็นแล้ว เห็นที่เราตัด กิ่งพวกมะม่วงม่วง ตัดไปก่อนเดี๋ยวเราจะเก็บยอดนะฮะอีทำไมมัน เป็นอะไร กล้องมัวมัว หรือเราตาไม่ดี เออวันใดวันหนึ่งสมมติเรา มีปัญหาเรื่องสายตาแล้วเราต้องไป ทำการผ่าตัดต้อเตอร์ เราก็ คงจะอัดคลิปอย่างเดียว คงจะตอบคอมเมนต์อะไรไม่ได้นะ อัดคลิปส่งให้เพื่อนๆที่เขารักการปลูกผักดูนะ เพราะเราเชื่อว่ามีคนคอยดูคลิปเราอยู่ เราเชื่อแบบนั้นเพราะตัวเราเองก็คอยดูคลิป ของช่องอื่นๆอยู่เหมือนกัน เขาเรียกว่า เราจะเป็น เอฟ ซี ของ หลายๆช่องที่เกี่ยวกับปลูกผักสวนครัว เราว่างมาแล้วจะแวะไปดูอ่ะเพราะได้ความรู้ไง มันจะได้ความรู้จริงๆนะพวกช่องเกษตรช่องปลูกผักเนี่ยช่องกลุ่ม กลุ่มอะไรนะ กลุ่มปลูกผัก Facebook อีก นั่นได้ความรู้มากเลย อะไรที่เราไม่เคยรู้ เราก็ได้รู้ เออมันเป็นอะไรที่แบบโอ้หาความรู้ได้จาก เพื่อนๆกลุ่มปลูกผักช่องเราอย่าลืมนะว่าช่องเราเจาะกลุ่มปลูกผักเพราะฉะนั้นช่องเราก็ เนี่ยทุกวันนี้ก็ นั่งรอนอนรอคนที่รักการปลูกผักมาเจอเรา บางทีตื่นเช้ามาโอ้มียอดติดตามมาเป็นสิบเป็นยี่สิบเลย พอเรากดเข้าไปดูอ้าวอ๋อส่งกำลังใจให้กันและกัน มาส่งกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ บางเพื่อนหลายคนก็มาขอแลกซับ ไม่ใช่ยอดซับที่แบบ ชอบเราจริงๆติดตามเราจริงๆอะไรแบบนี้ คือเรารอคนรักจริงอ่ะ เข้าใจใช่ไหม เพื่อนๆทุกคนนะทุกช่องอ่ะจะต้องมีคนรักจริงไง ที่คอยติดตามเราดูเรา ทุกวันเลยแบบ วันไหนเราเราไม่โพสต์คลิปอะไรเงี้ยก็จะแบบ อุ้ยซึมๆหงอยๆไป ใช่ไหม ทุกวันเนี้ย ยอดซับเราก็กระดึบกระดึบ รอให้คนมาเจอเรานี่แหละ ต้องการยอดซับที่แบบติดตามเรารักเราชอบเราจริงๆ อย่างช่องเพื่อนต่างประเทศก็จะมาขอแลกซับ แล้วก็หายไปเลย ตัดแล้วมันจะเห็นน่ะฮะ ใช่ไหม ตัดแล้วมันก็จะเห็นน่ะ ว้า <laughs> โซนนี้ยังบังถ้าตัดหมดแล้วมันก็เห็นน่ะ แต่เอานะเพราะนี่หน้าฝนใช่ไหม เขาก็ให้ตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่ง โอ้ยไม่งาม ไม่สวยไม่งามเลย พอตัดออกแล้วเห็นปุ๋ยหมักที่เรามาโยนโยนไว้เนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะแตกใหม่ หน้าฝนแล้ว ช่วงนี้ตัดแต่งกิ่งทุกสิ่งทุกอย่างกำลังดีเลยนะจ๊ะ เข้าหน้าฝนอย่างเงี้ย ต้นไม้อะโหพอตัดแต่งกิ่งแล้วเขาจะแตกใหม่สวยงาม ติดดอกออกผลให้เราดีดีหรือเปล่า ฝากเพื่อนๆที่แบบว่า เข้ามาดูคลิปแล้วเป็นสแปมด้วยนะจ๊ะ เข้าใจคำว่าสแปมนะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับสแปมไว้นะ เปิดเช้ามานี่ห้าสิบเออห้าห้ามั่งสิบมั่งสแปม ทั้งนั้นเลย แต่เราก็อนุมัติให้ไปศึกษาเกี่ยวกับสแปมไว้นะ โอ้ยพูดไปแบบนี้หลายคนก็ไม่ได้ฟังอีกเพื่อนใหม่ๆอ่ะส่วนมากเพื่อนใหม่ๆก็มาแค่ นะเข้ามาแล้วก็มาขอ แล้วก็ไม่ได้ดูคลิปเหมือนเราเป๊ะเลยใหม่ๆ <laughs> ที่พูดมาทั้งหมดนี่คือตัวเราเอง <laughs> จากประสบการณ์ตัวเราเองล้วนๆ ยังไงก็ขอรบกวนให้ดูคลิปเราสักประมาณสามนาทีนะเพื่อจะไม่ให้เป็นสแปมนะ เพราะว่าการเป็นสแปมอ่ะถ้าเพื่อนคนไหนปลดล็อกไม่เป็นนะ สมมติคุณเข้าไปดู ช่องเขาทั้งหมดยี่สิบช่อง ไปขอไปขอกำลังใจขออะไรก็แล้วแต่ยี่สิบช่อง แล้วยี่สิบช่องเขาปลดสแปมไม่เป็นน่ะ คุณติดลบมันน่ะรู้อ่ะ ติดลบนะ คือติดลบเลยแหละ ติดลบยังไง ติดลบเอ่อเป็นการรับสมัครข้อมูลเกินเมื่อเทียบกับ เอ่อผู้ติดตาม YouTube ก็แจ้งมาอย่างเงี้ยกดแล้วเด้งออกกดแล้วเด้งออกเวลาใครมาขอเป็นเพื่อนก็ทำไม่ได้แล้วกดติดตามเขาไม่ได้แล้ว <laughs> นี่จากประสบการณ์จริง แล้วก็ยอดซับที่ เอ่อหายหายไปเนี่ย ก็คือเพื่อนที่เขารับสมัครข้อมูลเกินแล้วเขาก็มากด กดออกไง พอกดออกก็ยิ่งทำให้ ช่องที่เขา ติดลบอยู่แล้วติดลบไปอีก ทีนี้กดให้ใครก็ไม่ได้แล้ว <laughs> นี่แหละการทำช่อง YouTube ถ้าไม่ศึกษากฎดีๆนะ เวลามีใครมาบ่นว่าโอ๊ยทำคลิปอะไรของมึงเนี่ย <laughs> อะไรเอออย่างเงี้ยเพราะ มี เข้ามาคอมเมนต์แบบ ไม่เข้าท่าอะไรเงี้ย เราก็เลยแต่ขอบคุณเนาะ <laughs> เสร็จแล้วล่ะ <laughs> แม่ออกไปส่งมาเรียบร้อย สวัสดีค่ะ พี่ต้อยไปส่งมาเรียบร้อยแล้ว น่ารักพี่ต้อยเนี่ย ตัดแต่งกิ่งชะอมกันเช้านี้ โอ้โห เห็นไหม พอ <laughs> บ่งามเลยว่ะ โอ้ย เอานะ อดทนหน่อย เดี๋ยวเขาก็แตก <laughs> สวัสดีปากไก่ สวัสดีปากไก่กัน <laughs> สวัสดีปากไก่เพื่อนเรา เอ่อ คุณวิรัตยิ้มแย้มนะคะ เราจำผิดไง เออเพื่อนเราที่ชื่อณัฐวุฒิยิ้มสำราญ <laughs> เพื่อนเพื่อนสมัยมัธยมชื่อณัฐวุฒิยิ้มสำราญ ส่วนเพื่อนไก่วิรัตยิ้มแย้มแหมไปจำนามสกุลเพื่อนผิดได้ไงอ่ะ อันนี้เรียน เทคนิคปทุมนะจ๊ะ เห็นเห็นที่ไรก็คิดถึงปักไก่นะ ตอนนั้นปักไก่เข้ามาทำเขามาบ้านเราเขามาทำแม่นั่นให้กิน ผัดเผ็ดกบ แล้วก็ผัดเผ็ดปลาไหล โหอย่างอร่อยเลยอ่ะ เป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยมากนะปักไก่ปักไก่ เดี๋ยวมีโอกาสเราก็จะไปกินฝีมือปักไก่แล้ว <laughs> รองานบวชลูกชายก่อน รองานบวชลูกชายปักไก่ก่อนนะ อืม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เราก็บ่นๆให้ฟังนู่นนี่นี่นั่น ใครจะฟังก็ได้ ไม่ฟังก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> แต่เราก็จะอัดคลิปของเราลงทุกวัน ยิ่งคนไหนที่ผ่านกฎแล้ว เราก็อยากให้ลงนะ อย่างที่บอกว่าช่องไม่ดังไม่ปังแต่ได้ตังค์นะจ๊ะ เนี่ย ทำคลิปไปเพลินๆมีเงินเดินเข้าบัญชีนะจ๊ะ ไม่ต้องไปหวังขนาดว่าเออช่องจะดังมีคนติดตามเป็นแสนเป็นล้านนะ ยังไงถ้าเราผ่านกฎเราขยันลงคลิปแบบเนี้ย ก็มีโฆษณาวิ่งเข้า มันก็ได้เงินจากโฆษณาน่ะใช่ไหมเราไม่ได้จากยอดวิวแต่เราก็ยังได้ค่าโฆษณา เราถึงต้องขยันลงคลิปไง ขยันขยันเข้า เวลาเราเดือดร้อนมาจริงๆไปหยิบยืมเงินใครได้อะใช่ไหม เออเราต้องหาเงินเราเองดิ เนี่ยหาจากแพลตฟอร์มเนี่ยแหละง่ายดี ไม่เหนื่อยด้วยอย่างเราแก่ตัวแล้วด้วย เราแก่มากๆเราก็ไม่รู้จะไป ทำอะไรที่มัน จะเออให้มีเงินเดือนใช้ทุกๆเดือนนอกจากเงินชรา <laughs> นอกจากเงินชรา โอ้ย อนาคตข้างหน้าจาก ทำคลิป YouTube จากได้วันละเท่าไหร่นะห้าบาทสิบบาทเนี่ยวันละ เออมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆวันละเป็นวันละร้อย นานเข้านานเข้าวันละพัน เดือนละสามหมื่นก็ทำไป ขยันขยันทำแค่นั้นเอง แล้วการทำช่อง YouTube มันไม่ได้ยากเย็นอะไรมาก มันอยู่ที่เราขยัน ขยันมุ่งมั่นจัดสรรเวลานะจ๊ะ เหนื่อยก็พัก อย่าไปเครียด อย่าไปซีเรียสกับมัน ถ้าทำช่อง YouTube แล้วซีเรียสเครียดมันเหนื่อยนะ เออ แบบคือเร่งไง เร่ง เร่งที่จะทำให้ผ่านกฎเร็วๆ มีญาติพี่น้องเยอะๆช่วยกันเลย ช่วยกัน ช่วยกัน ไปช่วยกัน เอาคลิปทุกคลิปลงที่ playlist แล้วก็ช่วยกันดูเลย ช่วยกันดูแป๊บเดียวเดี๋ยวผ่านกฎแล้ว สี่พัน ชั่วโมง หนึ่งพัน ซับอะไม่ไม่ยากหรอก ง่ายจะตาย อย่างช่องพี่ชายเรา เรายังช่วยทำให้แป๊บเดียวเดือนเดียวก็ได้แล้ว หนึ่งพัน ซับอะ เออ เราเป็นแอดมินให้พี่ชายเรานะ <laughs> ให้พี่ออสมีหน้าที่ลงคลิปอย่างเดียว พอพี่ออสลงคลิปเราก็ตัดนู่นตัดนี่ทำนู่นทำนี่ใส่นู่นใส่นี่ใส่แท็กให้ อะไรแบบนี้ไง อืม เราเป็นแอดมินให้พี่ชายเรา เออเวลาช่องเห็นหลายๆช่องเห็นไหม เขาจะมีแอดมิน คือลูกหลานให้พ่อแม่ถ่ายทำ พ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดถ่ายไปเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวลูกที่อยู่กรุงเทพจัดการให้ ตัดต่อคลิปให้ ตอบคอมเมนต์ให้ ตามซับให้ เออที่บางทีเจ้าของช่องเขาไม่ได้ตอบนะ เออแต่เป็นลูกหลาน พี่ปานาอาที่เขาทำช่องให้อ่ะ คือแอดมินนั่นแหละ เอ้า แล้วเขาทำได้ยังไงอ่ะ ก็มี Gmail แล้วก็มี password ไง ล็อกอินเข้าไปสิ ใช่ไหม อย่างเนี้ย เรามีเครื่องกี่เครื่อง แล้วก็ล็อกอินเข้าไป Gmail เดียว ล็อกอินเข้าไปสามเครื่องเลย สามเครื่องนี้ตามซับได้เยอะเลยนะ ตามซับได้ดูคลิป อีกเครื่องนึงคอยดูคลิปเพื่อน แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ อีกคลิปหนึ่งตอบคอมเมนต์ อีกคลิปหนึ่งตามซับแบบเนี้ย เข้าใจไหม เข้าใจใช่ป่ะ ที่เราพูด <laughs> บางคนอาจจะไม่เข้าใจ คือเรื่อง เรื่องการล็อกอินเนี่ย เรามีเจ็ดเครื่อง เราก็ล็อกอินทั้งหมดเจ็ดเครื่อง ใช้ Gmail เดียวกัน password เดียวกันเจ็ดเครื่อง ทีนี้เราก็ดูคลิปเพื่อนได้ ยาวเลย คลิปเพื่อนคนไหนที่มีโฆษณาก็ปล่อยไหลยาวได้เลย เนี่ย เข้าใจที่เราพูดไหม อืม ส่วนมากเพื่อนๆที่ดูคลิปจบจะเข้าใจ มันไม่ยากอ่ะ อย่างตอนนี้เราก็มีทั้งหมดเจ็ดเครื่องที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ใช่ไหม เราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็สามารถช่วยดูคลิปเพื่อนๆได้ โอ้โห <laughs> ยาวไปยาวไป พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวเราเก็บทำปุ๋ยหมักนะ เนี่ย ขยันขยันอดทนมุ่งมั่นนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะ เช้านี้ก็ยังเห็นหลายคนที่ผ่านกฎแล้วนะ ดีใจด้วยรอรับพินรอรับเงินเดือนกันนะจ๊ะ ไปละ แค่นี้นะ